สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเสิร์ฟบุญกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาทำบุญกันที่วัดหน้าต่างนอกอำเภอ บางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ตอนนี้เราได้อยู่ด้านหน้าซุ้มประตูวัดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปภายในวัดกันครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงหน้าวัดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปภายในวัดกันครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาภายในวัดกันแล้วนะครับ ภายในวัดหน้าต่างนอกแห่งนี้นะครับ ก็จะมีจุดให้เราได้กราบไหว้สักการะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหลายจุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะครับ นั่นก็คือเราจะไปกราบสักการะรูปหล่อของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกกันครับ เมื่อเราขึ้นมายังด้านบนแล้วนะครับ เราก็จะมากราบสักการะรูปหล่อของหลวงพ่อจงทางด้านนี้กันก่อนนะครับ เมื่อเราสักการะขอพรรูปหล่อของหลวงพ่อจงทางด้านนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปต่อกันที่หอของหลวงพ่อจงนะครับ ซึ่งเราจะเข้าไปกราบสักการะขอพรและปิดทองรูปหล่อของหลวงพ่อจง ซึ่งอยู่ด้านในนะครับ หลวงพ่อจงพุทธสโลท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ยุคเก่าที่มีผู้คนเลื่อมใสศรัทธาท่านเป็นอย่างมากนะครับ ท่านเป็นหนึ่งในสี่พระเกจิคณาจารย์ยุคสงครามอินโดจีน ซึ่งจะเป็นที่รู้จักกันในนามจาดจงคงอี ที่ได้แจกวัตถุมงคลให้กับเหล่าทหาร แล้วได้เกิดปาฏิหาริย์ที่ทำให้ทหารเหล่านั้น ที่มีวัตถุมงคลของท่านรอดจากความตายมาได้ วัตถุมงคลของท่านจะเด่นทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีเป็นต้นนะครับ ในหอหลวงพ่อจงแห่งนี้นะครับ นอกจากรูปหล่อของหลวงพ่อจงแล้ว ยังมีรูปหล่อของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และพระพุทธบาทจำลองให้เราได้ปิดทองกราบสักการะด้วยนะครับ ด้านหน้าของหอหลวงพ่อจงนะครับ ก็จะมีตู้วัตถุมงคล เราสามารถร่วมบูชากับทางวัดได้นะครับ ถัดมาทางด้านนี้นะครับ จะเป็นองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งจะเป็นปางนั่งบัลลังก์นะครับ ของวัดหน้าต่างนอกนะครับ เดี๋ยวเราจะมากราบสักการะท่านกันนะครับ องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ของวัดหน้าต่างนอกนะครับ จะเป็นปางนั่งบัลลังก์นะครับ มีองค์กายสีเขียวและมือหนึ่งถือกระบองนะครับ ซึ่งดูน่าเกรงขามมากๆเลยนะครับ วัดหน้าต่างนอกนะครับ ก็จะเป็นวัดแรกๆนะครับ ที่สร้างองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณขึ้นมานะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำการขอโชคลาภจากองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณมาฝาก FC ของช่องเสิร์ฟบุญทุกๆท่านกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการล้วงไหนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมได้เลขอะไรกันบ้างนะครับ ผมจะล้วงแค่ 3 ลูกนะครับ เรามาเริ่มกันที่ลูกแรกนะครับ ได้เป็นเลข0นะครับ ต่อมาลูกที่2นะครับ เรามาดูกันครับว่าลูกที่2ได้เลขอะไร ลูกที่2เป็นเลข7นะครับผม ลูกที่2เป็นเลข7นะครับ เรามาดูกันครับ ลูกสุดท้ายลูกที่3นะครับ เรามาดูกันครับว่าเลขนี้เป็นเลขอะไร ได้เป็นเลข7อีกนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ทางด้านซ้ายขององค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ เราก็จะพบกับหลวงพ่อพุทธนิมิตรซึ่งสวยงามมากๆเลยนะครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะพบกับองค์พ่อพระพิฆเนศและพระพรหมนะครับ เราสามารถกราบสักการะขอพรกับท่านได้นะครับ แล้วเราก็จะไปต่อกันที่พระธาตุเจดีย์บางไทรนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่หน้าพระธาตุเจดีย์บางไทรกันแล้วนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปยังด้านในกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ภายในบริเวณพระธาตุเจดีย์บางไทรของวัดหน้าต่างนอกกันแล้วนะครับ ซึ่งภายในบริเวณของพระธาตุเจดีย์บางไทรแห่งนี้นะครับ ก็จะสวยงามมากๆนะครับ ซึ่งด้านข้างนะครับก็จะมีพระพุทธรูปปางประจำวันต่างๆ ประดิษฐานอยู่นะครับ และก็ยังมีรูปหล่อของพระเกจิคณาจารย์อีกมากมายนะครับ ประดิษฐานอยู่ข้างๆ เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนด้านหน้าของพระธาตุเจดีย์บางไทรนะครับ ก็จะมีรูปหล่อของหลวงพ่อจง และพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับ ซึ่งพระธาตุเจดีย์บางไทรนะครับ ก็มีความสวยงามมากๆนะครับ มีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ภายในพระธาตุเจดีย์บางไทรของวัดหน้าต่างนอกแห่งนี้นะครับ ก็จะเก็บรักษาดัชนีหรือนิ้วข้างขวาของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ซึ่งจะเก็บรักษาไว้ภายในพระธาตุเจดีย์บางไทรแห่งนี้นะครับ ให้เราได้กราบสักการะกันนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะประดับด้วยโคมหลากสีสันนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าถ่ายรูปนะครับ แล้วเราก็จะมากราบสักการะรูปหล่อของหลวงพ่อจง และพระพุทธรูปซึ่งอยู่ทางด้านนี้กันนะครับ แล้วเราก็จะมาต่อกันที่ศาลาใหญ่นะครับ มากราบสักการะรูปหล่อของหลวงพ่อจง และพระพุทธรูปซึ่งอยู่ภายในศาลาใหญ่แห่งนี้กันนะครับ แล้วเราก็จะมาต่อกันที่มณฑปหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อจงนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปยังด้านบนกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมายังด้านบนมณฑปหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อจงกันแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อจงนะครับ ซึ่งเหมือนท่านมากๆเลยนะครับ ส่วนด้านหลังมณฑปของหลวงพ่อจงนะครับ เราก็จะพบกับองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณทั้งสององค์นะครับ องค์หนึ่งนะครับจะเป็นองค์หน้ายักษ์นะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งจะเป็นองค์หน้าเทพบุตรนะครับ ทั้งสององค์นี้นะครับ จัดสร้างเป็นคู่แรกของวัดหน้าต่างนอกนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ นั่นก็คืออนุสรณ์สถานหลวงพ่อจงองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ หลวงพ่อจงองค์ใหญ่องค์นี้นะครับ มีหน้าตักกว้างถึง 227 นิ้วด้วยกันนะครับ ซึ่งดูสง่างามมากๆเลยนะครับ ผมขอแนะนำนะครับสำหรับท่านใดที่มาทำบุญที่วัดหน้าต่างนอกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับ แต่ก็สวยงามมากๆนะครับ แล้วผมก็จะพาทุกคนไปกราบสักการะขอพรกับพระสังกัจจายน์องค์ใหญ่ของวัดหน้าต่างนอกกันนะครับ ท่านมีนามว่าหลวงพ่อสมใจนึกครับ สำหรับท่านใดที่มาวัดหน้าต่างนอกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่ไม่ควรพลาดนะครับ มาขอพรกับหลวงพ่อสมใจนึกกันนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้า สวัสดีครับ